ทับฟ้าแฟมิลี่ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เสนอเมนูของทานเล่น แก้เซ็งไปวันๆ ทอดขนมฝักบัวที่ลูกค้าเรียกร้องกันมายาวนาน วันนี้มีโอกาสทอดแล้วครับ นำแป้ง ตกลาวนำแป้งเทลงในชาม ผสมกันกับน้ำตีให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนำมาทอดครับ ก่อนทอดแช่กระทะไว้คืนหนึ่งครับ ตั้งไฟอ่อน ทอดลงไป เทแป้งลงไปบัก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  ขนมฟักบัว1ชิ้นใช้เวลาประมาณ1นาที20วินาทีจากการจับที่จะผมจับเวลาไว้ครับ ลูกค้าก็จะฟ้าวให้ฟ้าวจมด้วยครับ ผม ผลิตตามออเดอร์จริงๆแล้วผมอยากขายมื้อละ100ชุดพุ่นละแต่ว่ามันก็ได้ซ้ำนี้นะครับ อยากขายให้เบิดทุกคนผมไม่อยากได้เงินหลาย ทอดแล้วเอามาพักไว้ซับน้ำซับน้ำมันออกครับ นำไปส่งลูกค้ากันเลยครับ ไปโลตัสไปโลตัสไปโลตัส ไปบิ๊กซีไปบิ๊กซีไปบิ๊กซี เด็กๆกินขนมไหม
เอา
นกเจี๊ยบกินยังบ่เป็นดอก
มันไม่แน่บ่ขายเนาะขายบ่อย่าง
เอา
20บ่
ครับผมขอบคุณครับ20 บาทครับ แล้วถุงหนึ่งของไอ้นี่ มก
มาหาทายเลย
เบอร์บ่เห็นดอกเอาแต่เงินซื่อๆ กำลังทอดอีกอยู่เอาอีกอยู่บ่
ไปว่าคุณ
เอาอีกหลายปานใด
เอาอีว่าขนม
อีกถุงหนึ่งเนาะ เออซื้อกินได้หลายโลด ขอบคุณทุกถุงทุกออเดอร์ทุกการสั่งจองเจอกันใหม่ในรอบถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ